นักท่องเที่ยวนะครับที่ได้เข้ามาใช้บริการใช้พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ
สวัสดีค่ะสารพัดเรื่องน่ารู้ อ่าวันนี้ อะไรอ่ะ วันนี้ที่น้ำตกคลองลาน
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ
มีกิจกรรมกัน
นักท่องเที่ยว ที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้แล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้การแสดงก็จะเริ่มแล้วนะครับ
เต้น ของ เด็กๆชาวเขาเผ่าม้ง แล้วก็มีสินค้า ของชาวเขาเผ่าต่างๆมาขายด้วย
ครับในขณะนี้ชุด แสดงของพี่น้องชนเผ่าม้ง ได้เตรียมพร้อมที่จะแสดงแล้วนะครับท่านใดที่อยากจะชม การแสดงที่สวยงามนอกจากนี้ก็ยังมีชุดที่นักแสดงได้แต่ง อย่างสวยงามนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับบริเวณแสดงก็คือ terrace ที่อยู่ทางด้านทิศเหนือของลานจอดรถตรงนี้ ครับท่านใดที่ ว่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญขึ้นไปบน terrace เพื่อที่จะชมการแสดงได้ในขณะนี้นะครับ
ที่นี่คือที่น้ำตกคลองลานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมการเต้นของเด็กชาวเขาเผ่าม้งนะคะ พี่พี่ขอขอจับให้หน่อยนี้จับเฉยๆจับเฉย
ได้ได้ ได้ได้ได้
ๆขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเจออะไรดีๆสารพัดเรื่องน่ารู้จะนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและดูกันอีกทีนะคะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ จบไปหนึ่งชุดนะครับสำหรับการแสดงของน้องๆนะครับจากชนเผ่าม้งนะครับ
ถ้าเกิดถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ